สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ O jO ชาแนลกันเช่นเคยครับผมวันนี้จะมาทำเมนูง่ายๆนั่นคือเมนูน้ำพริกอ่องครับผม เรียกว่าสูตรเร่งด่วนสูตร ง่ายๆครับผมเรียกว่าใครๆก็ทำได้ครับผมทำตามผมเนี่ยรับรองทำน้ำพริกอ่องแสนอร่อยได้แน่นอนครับผมเป็นสูตรสำเร็จรูปนะครับผมโดยการใช้น้ำพริกเผาสำเร็จรูปนะทุกคน เรียกว่าอยู่ที่ไหนภาคไหนหรือว่าจะอยู่ ทั่วโลกก็สามารถทำตาม O jO ได้เลยครับผมสูตรนี้ วัตถุดิบส่วนประกอบก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการทำน้ำพริกอ่องแสนอร่อยกันเลยครับสูตรเร่งด่วนครับผมไปรับชมเลย ครับผมมาชมส่วนประกอบของน้ำพริกอ่องสูตรเร่งด่วนกันเลยนะครับผมสูตรง่ายๆนะทุกคนที่เรียกว่า วิธีการและส่วนประกอบก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับผมสามารถทำน้ำพริกอ่องแสนอร่อยทานได้เลยนะครับผมประกอบด้วยนี่ครับผมพริกเผาสำเร็จรูปนะครับผม2ช้อนโต๊ะนะครับผม น้ำมะขามเปียกครับผมน้ำตาลปี๊บครับ1ช้อนโต๊ะนะครับผมแล้วก็หอมใหญ่ครับผมสับละเอียดนะครับ1หัว มะเขือเทศ1หัวแล้วก็ขาดไม่ได้คือหมูสับหมูหรือหมูบดนะทุกคน ประมาณ200กรัมนะครับผม2ขีดกว่าๆนะทุกคน เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการทำน้ำพริกอ่องสูตรเร่งด่วนสูตรง่ายๆฉบับ O jO กันเลยนะทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถทำทานกันได้นะทุกคน รับรองว่าอร่อยติดใจแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย ครับผมอันดับแรกเราจะใส่ลงไปเลยครับพริกเผาทุกคน จากนั้นก็ตามด้วยหอมใหญ่นะครับผม แล้วก็ตามด้วยหมูเลยนะครับผม สูตรง่ายๆเร่งด่วนนะทุกคน ผัดเลยครับผม ผัดจนเนื้อหมูสุกเลยนะทุกคน จากนั้นก็ใส่ลงไปเลยครับผมมะเขือเทศทุกคน จากนั้นก็ปรุงรสชาติกันเลยนะครับผม ใส่น้ำตาลลงไปครับผม แล้วก็นี่ครับผม น้ำมะขามเปียกครับผม และที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่ครับผม กาวนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม อย่าให้เค็มมากครับให้เค็ม ปานกลางนะครับ แล้วก็ผัดเลยครับผม ผัดให้เข้ากันเลย พักก่อนนะทุกคน แต่เรายังไม่ลืมอะไรนะครับผม ที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่ครับผม ผงปรุงรสหมูนะครับผม ประมาณนี้นะครับ น้ำพริกอ่องเราเริ่ม เป็นรูปเป็นร่างนะน่าทานนะครับผมทุกคน น้ำพริกอ่องเมืองเหนือ ทำโดยคนอีสานคนที่ภาคไหนก็ทำได้นะทุกคนน้ำพริกของอร่อยก็แบ่งปันแชร์กันนะครับทุกภาคก็คือคนไทยเหมือนกันเนาะอาหารไทยไม่ว่าภาคไหนก็ทำได้ครับผม เราสามารถทำอาหารทุกภาค ทานได้เองง่ายๆที่บ้านนะครับผมไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสาน ก็สามารถแชร์กันได้ แชร์ความอร่อยให้มันไปทั่วประเทศไทยทั่วโลกเลยนะคนกับน้ำพริกอ่องของเราครับผม น้ำพริกอ่องสูตร ง่ายๆฉบับง่ายๆครับผม ใครๆก็ทำได้กับ O jO นะทุกคนนี่นะครับผม หน้าตาน่าทาน ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะครับผม กับแคบหมูไข่ต้มผักสดผักลวกนะครับผม บอกคำเดียวครับอร่อยอย่าบอกใครเชียวครับผม ทานกันกับคนในครอบครัวยิ่งอร่อยไปกันใหญ่เลยทุกคน ทานกับคนในครอบครัวกับคนรู้ใจนะครับผม ข้าวหมดหม้อก็ยังไม่ทันรู้ตัวนะทุกคน เมื่อมารับชม น้ำพริกอ่องของ O jO นะครับผมเนี่ยกลิ่นหอมน่าทานมากเลยครับลองทำทานดูนะครับผมทำตามผมก็ได้นะครับผมง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยครับผมวัตถุดิบเราก็หาเอา เท่าที่จะมีนะทุกคน อย่างเราไม่มีเวลาตำเครื่องแกงเครื่องพริกเผาเรา ก็ใช้น้ำพริกเผาสำเร็จรูปทำน้ำพริกอ่องได้เช่นกันครับผมอย่างผมเนี่ยนะครับผมเนี่ยใช้น้ำพริกเผาสำเร็จรูปนะครับผมสำหรับคนมีเวลาจำกัดเวลาน้อยเนาะ ลองทำทานดูที่บ้านทุกคนนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมกับน้ำพริกอ่องสูตร O jO ชาแนลนะครับผมทำง่ายๆนะครับ สำหรับวิธีการทำสะดวกสบายมากเลยครับผมก็จะได้น้ำพริกอ่องหน้าตาน่าทานอย่างนี้เลยนะครับผมลองทำทานดูนะครับผม สูตรฉบับเร่งด่วน ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากครับผมใช้เวลาทำนิดเดียวครับผม ก็จะได้หน้าตาน่าทานอย่างนี้เลยครับผม เดี๋ยวเราก็พร้อมเสิร์ฟกันเลยนะครับ นี่ครับหน้าตาของน้ำพริกอ่องสูตร O jO ชาแนลนะครับผมสูตรง่ายๆเมนูเร่งด่วนครับผมนี่ก็จะทานคู่กับ ผักมากมายครับไข่ต้มและแคบหมูนะครับผมนี่หน้าตาน่าทานใช่ไหมครับผม บอกเลยครับทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆรับรอง แป๊บเดียวครับเผลอข้าวหมดหม้อแน่นอนครับผมลองทำทานดูนะ นี่ครับผมมาทานข้าวกันครับกับน้ำพริกอ่องทุกคน เป็นไงครับผมเมนูน้ำพริกอ่องสูตรเร่งด่วนของ O jO นะครับผมทำง่ายๆกับผมนะครับลองมารับชมลองมาทำดูนะ น่าทานมากเลยทุกคนที่สำคัญก็สามารถทำได้ทานได้ทุกเพศทุกวัยที่สำคัญอร่อย ในแบบฉบับของตัวเองด้วยทุกคนลองประยุกต์ทำทานดูที่บ้านนะ ที่สำคัญผม เราขาดกันไม่ได้ครับผมนี่ครับผมกำลังใจของเราอย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ O jO ชาแนลกันเช่นเคยครับผมไปให้ถึงฝันนะครับผมอีกนิดเดียวครับผมเราก็จะถึงฝันกันเลยครับฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย